Derby passion. This is the North London Derby.
สวัสดีครับ ก็พาทุกท่านมารับชมเกม แมตช์จำลองการแข่งขันครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ครับ ระหว่าง ท็อตแนม ฮอตสเปอร์ ครับ พบกับ อาร์เซนอล ครับ วันนี้อยู่กับผม แอดมิน Plern Zone ทำหน้าที่ฝึกภาคบรรยายเกมในวันนี้ครับ
When it comes to a North London derby.
สำหรับคู่นี้ก็ลงแข่งขันจริงครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ก็รับชมผ่านช่องทางไลฟ์สดได้ครับ วันนี้มารับชมเกมจำลองแมตช์การแข่งขันครับ ผ่าน เอฟ ซี ยี่สิบหก กันนะครับ ตารางคะแนนปัจจุบันนะครับ อาร์เซนอล ครับ ยังคงอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางครับ ส่วนสเปอร์ครับ อยู่อันดับ สิบหก ครับ ก็ หนีตกชั้นเต็มตัวครับ สำหรับสเปอร์ในฤดูกาลนี้เหมือนฤดูกาลที่แล้วครับ ฤดูกาลที่แล้วจบอันดับ สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าได้แชมป์ยูโรปาลีก ฤดูกาลนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยมีสะดุดเกมที่แล้วนะครับ กลางสัปดาห์กับ วูฟแฮมป์ตันเสมอ สองสอง ทำให้ช่องว่างระหว่างคะแนนเนี่ย โอ้โห โดนแมนซิตี้จี้มานี่ ก็ต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับ สิบเอ็ด เกมสุดท้ายของอาร์เซนอลครับ สถิติของทั้งสองทีมครับ เจอกัน ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเป็น อาร์เซนอลชนะ สี่ ครับ สเปอร์ชนะ หนึ่ง อาร์เซนอลเนี่ยชนะในบ้านมาเกมแรกนะครับ เลกแรก สี่ต่อหนึ่ง เอาครับ line up ของสเปอร์ สี่สองสามหนึ่ง ครับ สามประตูเป็นริคาริโอครับ ในส่วนของศูนย์หน้าเนี่ยวันนี้สเปอร์เนี่ยใช้เป็นมาติสเตลนะครับ โอโดกี้เล่นเป็นปีกซ้าย อาร์เซนอลครับ สี่สามสาม มีเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งจากเกมกลางสัปดาห์ครับ เป็น เอเบเรชีเอเซ่ครับ ลงมาแทน มาตินโอเดกาดหน้าเป้าเป็นโยเคเรส ซ้ายทรอสซาขวาเป็นบุกโยซาก้า เอาละครับ เกมในวันนี้ครับ ลอนดอนดาร์บี้ครับ เกมครึ่งแรกครับ สี่สิบห้า นาทีครับ ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับ อ้าว จังหวะนี้เป็นสเปอร์ครับ มา นี่ครับ มาสคอตของสเปอร์เป็นไก่นะครับ มา สเปอร์มาชุดขาวนะครับ จากซ้ายไปขวาอาร์เซนอลมาชุดสีแดง จอร์เรนทิมเบอร์จะทุ่มเข้ามาครับ เอเซ่ ซาลิบาให้มาซูเปอร์มี่ครับ บอลอยู่ที่บุกโยซาก้าครับ ไหลมา
Zubimendi.
ก็ถ้าเทียบฟอร์มตอนนี้อาร์เซนอลก็เหนือกว่าเลยครับ ซาก้า อาร์เซนอลเนี่ยก็ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์นะครับ เพราะว่า สี่ถ้วยนี่ก็ยังถือว่า ยังได้ลุ้นหมดทุกถ้วยครับ คาราบาวครับเข้าชิง เอเอครับก็รอบ สิบหก ทีมยูโรปาลีก ขออภัยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นแชมป์กลุ่มด้วยครับ พรีเมียร์ลีกก็ยังคงเป็นอันดับที่หนึ่งครับ ยังนำแมนซิตี้อยู่ครับ
William Saliba.
ถือว่าเป็นปีทองอาร์เซนอลเลย แต่ว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะคว้าแชมป์ได้หรือเปล่านะครับ
Possession back.
สิบเอ็ด เกมสุดท้ายนี่นัดนี้พลาดไม่ได้นะครับ ถ้าเกมนี้พลาดแล้วซิตี้ชนะนี่ โอ้โห นี่เป็นเรื่องเลยครับ
Now Romero with it.
โรเมโรให้มา โอโอเดแบร์ครับ
Very nicely positioned to win it back.
เอาละครับ ดีแคนไรท์ยกมาสวยครับ เป็นทรอสซา ทรอสซายิงเลยหรือเปล่าแหมทรอสซาหักเข้ามาด้านใน ทรอสซามี turn คืนกลับมา สวยครับ เป็นเอเซ่ โอ้โห สุดท้ายไม่ผ่านนะครับ ชาบี้ซิมอน ชาบี้ซิมอน มาที่แตว ซิมอน ออกมาทางซ้ายที่โอโดกี้ครับ
Regarded as a dangerous opponent, so what should we expect to see from him in this game?
นี่ ตัวหลักของสเปอร์เลยก็เป็นชาบี้ซิมอนนะครับ เอาละครับ เป็นซาก้า ดีแคนไรส์มาที่โยเคเรสยิง โอ้โห จังหวะสุดท้ายครับ แม่ยิงโดนไม่ดีครับ โดนสกัดไว้ก่อน จากโรเมโรครับ เปโดปอโร คืนกลับมาที่โอเดแบร์ มาติสเตลมาทางขวาครับ ทางขวาเป็นเปโดปอโรครับ มาแล้วครับ ไหลมาตรงกลางมาติสเตล ยังไงครับ โอเดแบร์คืนมา จอปารินยา ตัวสำรองสเปอร์นี่ก็ยังมี กาเลเกอร์นะครับ ชาบี้ซิมอน
Can they carve out a chance?
โอโดกิ สวยครับเล่นทางซ้ายมาที่สเปน เกรชาบี้ซิมอน
Palhinha.
จาปารินยะสวยครับมาติสเตลหาช่องโอโดแบร์ปาดมาแตวยิง โอ้โห เซฟมือเดียวครับมา โอ้โห หลุดมายิงหนึ่งหนึ่งกับ ราย่าครับ โอ้ super save ได้ด้วยครับมาปัดมือเดียวครับหลังเตะมุมครับของสเปอร์ครับ เปิดโค้งเข้ามา เอ้าฟานเดอเฟนมงมาจังหวะนี้ ไหลเข้าด้านในเปโดปอโรเปิดมา โอ้โห แรงเกินไปนะครับ
Nobody in the vicinity.
แล้วบอลออกข้างไปแล้วนะครับ เป็นบอลทุ่มของอาร์เซนอลครับ ซาลิบา ทุ่มเข้ามาที่อินคาเบเอครับ อินคาเบเอ ล็อกสวยครับ
Declan Rice.
มาตินซูบิดี้ครับ เอเซ่
Eze on the ball.
ซากา โยเคเรส
Zubimendi.
คืนกลับมาครับ อินคาเบเอ ไหลมาที่บูกาโยซาก้าครับ ครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกครับ ซาก้า โยเคเรส มาที่เกนไดส์โอ้โห บอกแล้วเกมนี้ไม่ง่ายนะครับ สเปอร์ ถ้าได้เจออาร์เซนอลนี่สนุกแน่นอนครับศึกลอนดอนดาร์บี้ไหลมาทางขวาครับ เป็นโอโดกี้โอโดแบร์ครับ ขออภัย โอโดแบร์ปาดเข้ามาด้านใน แหมไม่ผ่านครับ ไหลต่อมาที่ทรอสซา
Really well.
เอเซ่ เอเซ่คืนมาทางซ้ายมาแล้วครับ ทรอสซา ทรอสซา ด้านในมีโขกลูกนี้ โอ้โห เบาไปครับ
Forward save for the keeper.
เข้ามือวิคาริโอ มาที่โอโดกี้ โอโดกี้ ให้มาทางเกร แล้ว โอ้ จะไหลมาทางซ้ายไม่ถึงครับ เป็นสเปอร์ครับ ได้สวนขึ้นมาใหม่ ชิมอน อ่าแล้วครับทางขวา เปโดปอโรครับ ปอโร แหมจังหวะจะเปิดเข้ามาไม่ได้ครับ เปโดปอโรครับ เป็นลูกเตะมุมครับ จังหวะนี้ของ ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ เปิดก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมแหละครับ เป็นเปโดปอโร มีเพื่อนมายืนใกล้ๆ เล่นกันสั้นๆครับ กับมาติสเตลครับ มาติสเตล โอ้โห ไปแล้วครับ หนึ่งสอง แล้วไหลมาตรงกลางเป็นชาบี้ซิมอนพลิกมาโลไม่ โอ้โห ไม่ได้ยิงครับ แล้วเป็นอาร์เซนอลได้สวนกลับขึ้นมาครับ ทรอสซา มาที่ซาลิบาครับ อินคาเบเอ แตะมาทางซ้ายเราหลุดแล้วครับ ทางซ้ายเป็นทรอสซา ด้านในนี่มีโยเคเรสครับพลิกแล้วยิงปั่นโค้ง โอ้โห วิคาริโอครับมา โชว์ super save ไปครับ ลูกยิงปั่นโค้งของโยเคเรสครับ ผัดกันบุกนะครับแหมเกมนี้ ก่อนหน้านี้ก็เป็นจังหวะของสเปอร์ไปแล้วครับ แล้วเป็นเตะมุมของอาร์เซนอลครับ เปิดมาแล้วโขกเลยครับแหม เดี๋ยวสองเก็บได้ครับ มาตินซูเมดี้ ดีแคนไรซ์ ไรซ์ให้มาทางซูเมดี้ครับ ทางขวานี่มีซาลิบา ไหลมาทะลุช่องแล้วเป็นเอเซ่ยิง โอ้โห เบาเกินครับ เข้ามือของวิคาริโอ สเปน แหมช่วง ห้า นาทีนี่ โดนบทหนักเลยสเปอร์ครับ
The ball back with Arsenal now.
ซาก้า คะแนนเนี่ยห่างจาก ทีม
Really promising for them.
โซนตกชั้นแค่สี่คะแนนนะครับ สเปอร์นี่ถือว่าฤดูกาลนี้นี่มาเหมือนฤดูกาลที่แล้วอีกแล้วครับมา เอาละครับ โอโรกิ มาติสเตล มาติสเตล โอ้โห เกือบไปครับ แหม จ่ายมายังเบาไป โอโรกิ ไหลมาแล้วครับ สเปน มาที่เตล โดนทำฟาวล์หรือเปล่าสิไม่ว่าอะไรครับ เล่นต่อครับ ซาก้า เหลือ ห้า นาทีสุดท้ายครึ่งแรกครับ ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ แหม บอลผัดกันบุกนะครับ ถือว่าสูสีมากครึ่งแรกครับ ชาบี้ซิมอน ไหลต่อมาโอโดกี้ออกทางซ้ายที่สเปน มาแล้วครับ มาติสเตล เกร โอเกรจ่ายเสียเองครับ แล้วเป็นอาร์เซนอลได้สวนกลับ สาม นาทีสุดท้ายครับ ถ้าเสมอเกมนี้ก็ ถือว่าพลาดเลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลครับ เสมอนี่หลายเกมแล้วครับ ชนะ สอง เกมจาก เจ็ด เกมล่าสุดนะครับอาร์เซนอลครับแหมเน้นไปทางด้านเสมอครับ แล้วก็ไปแพ้กับยูไนเต็ดเกมหนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นเสมอนะครับ ถึงจะไม่แพ้แต่ก็เสมอเยอะก็ นัดละสองแต้มครับที่หายไปเอาละครับ จังหวะสุดท้ายครับ ก่อนหมดเวลา โยเคเรส คืนมาซาก้า เป็นเอเซ่ แตะมาเอเซ่ปั่น โอ้โห ออกครับ โอ้โห ไม่ได้ครับแหม action สุดท้ายของ อาร์เซนอลครับมาปั่นโค้ง ของเอเซ่ออกไปเฉยเลยครับ ก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ครับ นี่ครับโยเคเรสมีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวครับ ก็ไป พักชมสิ่งที่น่าสนใจครับ เดี๋ยวครึ่งหลังเรามาเจอกันต่อ อีก สี่สิบห้า นาทีครับ ที่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับ นะครับ ต่อกันที่ครึ่งหลังครับ เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลครับ โอ้โห แล้ว โอ้โห เตะสาดขึ้นมาแบบไม่รู้เรื่องเลยครับมา บอท เอ ไอ เอ้า มีใบเหลืองด้วยครับ โอโดกี้ครับ อ่า โดนยังไงเอ่ยครับ ไม่ทันได้ดูครับ มาโอโดกี้ อ้าวครับไหลมา โอโดกี้ เอาละครับ ด้านในมี ทางฝั่งมาติสเตลครับ พลิกแล้วจะยิงโค้ง เอ้า เรียบร้อยไปเลยครับ โอ้โห เริ่มครึ่งหลังมาแค่สองนาทีครับ เป็นมาติสเตลครับ ยิงให้กับสเปอร์ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ โอ้โห เอาเฉยเลยครับมา โอกาสยิงสองครั้งในเกมนี้ครับ เป็นหนึ่งประตูครับ โอ้โห เดี๋ยวดูภาพช้ากันก่อนครับ นี่ครับ สามารถ อ่า โอเคครับ เป็นประตูครับบอล เข้าไปเต็มใบแล้วเรียบร้อยครับ แหม เทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ แหม จังหวะนี้ เป็น มาติสเตลนะครับ โอ้นี่เปิดมาสองนาทีเองครับ ผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ยยังไม่โดนบอลกันเลยครับมาสเปอร์เจ้าบ้าน ออกนำไปแล้วครับ โอ้โห ในงานหยาบเลยอาร์เซนอลครับ โอ้จะฟื้นหรือเปล่าครับ เกมที่แล้วก็เสมอมาครับ โอ้แล้วเกมนี้ถ้าเกิดว่าพลาดท่าแพ้กับ อาร์เซนอล ขออภัยครับ เป็นพลาดท่าแพ้กับสเปอร์นี่ โอ้โห แล้วเกมหน้าเจอกับเชลซี โอ้โห หนักเลยครับ เชลซีก็ต้องการจะชนะเพื่อ อันดับที่สี่ด้วยครับ ไม่งั้นก็จะโดนแมนเต็ดแซง คะแนนทิ้งห่างครับ อ่า อ้าวฟาวเลยครับ ผู้ตัดสินเป่าเปลี่ยนตัวครับ เอาโอโดกี้ออกเลยครับ เอากาลาเกอร์ลงมาครับ แล้วโอดากาดครับลงมาแล้วครับ แทนเอเซ่ ร่างกายก็ไม่ค่อยฟิตครับมา มิกกี้ฟานเดอร์เวนครับ จอปารินยา เอเซ่เล่นไม่ออกนะครับ จังหวะยิงครั้งเดียวก่อนหมดครึ่งแรกครับ แต่ว่าหลุดเสาออกไป แต่ว่าตอนนี้นี่ครับ โอ้โห โมเมนตัมนี่มาทางสเปอร์แล้วครับ โอโดแบร์ โอโดแบร์คืนกลับมาที่เปโดปอโรครับ จาปารินยา ชาบี้ซิมอน
And Spurs
โอโดแบร์
ball with purpose.
ไหลมาที่ อ่าแล้วครับ แตวพลิก เอ้า มาติสแตวปั่น เอ้า โอ้โห สองศูนย์ ไปเลยครับ โอ้โห มาติสแตวครับ โอ้โห ครึ่งแรกกับครึ่งหลังนี่หนังคนละม้วนเลยครับ ครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลเล่นดีมากเลยนะครับ แต่ว่าไม่สามารถทำประตูได้ แต่ว่าเริ่มต้นครึ่งหลังมานี่แก้เกมมาดีมากครับ นี่ครับจังหวะพลิกมา
Well,
โอ้โห แล้วเป็นกาเบรียลครับ
Rising that bit of
โอ้โห แล้วยิงลูกนี้รับยากเลยครับ
Nice goal.
คือรับยากทั้งสองลูกครับ จังหวะที่มาซิสเตลยิง วันนี้ได้เล่นเป็นตัวจริง เล่นเป็นกองหน้าเลยครับวันนี้
So underway again.
โอ้โห สเปอร์นำ สองศูนย์ ครับ แหม สกอร์แบบไม่น่าเชื่อเลยครับ ทีมหนีตกชั้นอย่างสเปอร์นะฮะ คือจะบอกได้ว่า ฤดูกาลนี้หนีตกชั้นเต็มตัวก็คือใช่ครับ ยี่สิบหก นัด ยี่สิบเก้า คะแนนนี่คือทีมหนีตกชั้นแน่นอนครับ
Declan Rice.
ทีมอันดับ สิบแปด นี่แค่ ยี่สิบสี่ แต้มมันแต้มมันค่อนข้าง เอาละครับ จังหวะนี้ก่อนครับ อาร์เซนอล
Zubimendi.
จะแก้คืนมาได้หรือเปล่า แตะมาทางซ้าย ดีแคนไรส์ เปิดมา เอาแล้วครับ จังหวะนี้ ทรอสซา ทรอสซา หาช่องก่อน แล้ว ทรอสซาให้มา ซาก้า บูกาโย ซาก้า มา ซาก้าหาช่อง แล้วมาที่ซูบิเมนดี้ นี่ครับ บอลมันไปไม่ได้ครับ สเปอร์นี่ยืนกันเต็มเลยครับ
Decent position.
เอาละครับ โยเคเรส โยเคเรส วิกตอร์ โยเคเรส ยิง เอ้า ช้าเกินไป อุ้ย จังหวะนี้มีชนนิดนึงครับ เอาสินก็ เอาเล่นเร็วออกมาครับ โอเดแบร์ โอ้นี่ สกอร์นี่ เอาละครับ โอเดแบร์ ด้านในนี่ ปาดมา โอ้โห จะให้ชาบี้ซิมอน ต้องเล็งหน่อยแล้วครับ อาร์เซนอลต้องยิงประตูคืนให้ได้ก่อน โอ้ สเปนตัดได้ครับ แล้วให้มาที่คาร์เกอร์ เกรย์ ยกทางซ้ายมา สเปน สเปนเปิดมาโผกทิ้งไปก่อน คาร์เกอร์ได้บอล คืนกลับมาที่จอปารินยา โอโดแบร์ แปะมาทางขวา ยิงเลยครับ เอ้า ยังไงครับ โอ้ย มุมกล้องนี่ปรับกันไม่ทันเลยครับ แล้วเปลี่ยนตัวครับ สเปนออกครับ ส่ง อิสมาเอลซาลงมาครับ ก็ ค่อยๆเติมเกมรับหน่อยครับ จังหวะแบบนี้เปิดมา มาไปได้ครับรายา เวลาเหลือประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ สเปอร์นี่ แหมเปิดมาเซอร์ไพรส์เลยครึ่งหลังครับ ครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลทำได้ดีกว่านะครับ กลายเป็นว่าครึ่งหลังนี่สเปอร์ยิงสองประตูได้อย่างไวเลยครับ หลังจากที่สเปอร์นำ สองศูนย์ ก็ บอลก็เป็นของอาร์เซนอลนะครับแต่ว่ายังยิงประตูคืนไม่ได้ ถ้าใครเพิ่งจะเข้ามาดูช่วงนี้ก็จะงงเลยครับว่าเฮ้ยทำไมนำ สองศูนย์ ครับต้องย้อนกลับไปดูครึ่งแรกอ่าแล้วครับโอเดกาดโอเดกาดยิงเลยครับนี่ครับ โอ้โหมาร์ตินโอเดกาด แล้วเปลี่ยนตัวครับ เอาเกรย์ออกครับ ส่งบริซูมาลงมาสเปอร์เปลี่ยนไปแล้วสามนะครับบริซูมาก็เป็นกองกลางตัวรับครับนี่เติม ลงมาแพ็คแน่นแล้วแล้วครับจังหวะนี้ แล้วเปิดเข้ามาแล้วโยเคเรสหม่งไว้ไหนก็ไม่รู้ครับแม่ ไม่ได้ไกลเคลียงครับ สถิติครับนี่ครับโอ้โหบุกโยซาก้าโอกาสครั้งเดียวครับในเกมนี้ ถือว่าเป็น เกมที่ไม่น่าจดจำเท่าไหร่ครับของซาก้า โยนมา ตัวสำรองอาร์เซนอลเนี่ยมี เคซุสด้วยนะครับ แต่ดูทรงแล้ว น่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ กาเลเกอร์บิซูมาอาแล้วครับจังหวะสวนกลับของสเปอร์ครับ เป็นซาครับ โอ้โหช้าไป แล้วซาก้า นี่ครับกลับกลายเป็นว่าการออกบอลการจ่ายบอลอาร์เซนอลทำดีกว่าครับอ่าครับซาก้าเปิดมาติดซาครับเอ้าเป็นโยเคเรสอ้าวล้ำหน้าครับโอ้ พลาดเลยจังหวะนี้ล้ำหน้าหรือเปล่าเอ้า ยังไงครับ โอ้ฟาวนะครับแหมจังหวะ ดีแคนไรส์ อ่าครับจังหวะนี้จะเปิดเข้ามาครับ เมื่อสักครู่นึกว่าจะเป็นจังหวะล้ำหน้านะครับนี่ครับผู้ตัดสิน ขอฉีดสเปรย์ก่อนครับ เอาละครับ ก็รอผู้ตัดสินพร้อมก็ เปิดครับจังหวะนี้ของดีแคนไรส์ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ มาครับ เปิดมาแล้วโค้งโอ้โหไม่ได้ครับแถวสองไม่มีใครด้วยเป็นชาบิซิมอนเตะทิ้งไปเลย สิบนาทีสุดท้ายครับโอ้โห สกอร์นี่เหลือจะเชื่อครับมาแล้วครับ โอเดกาดโอเดกาดยังไงครับ โอ้แล้วไปให้บอล แม่จังหวะนี้ ซิมอนสเปอร์ครับ โอกาสนิดเดียวเองนะครับสเปอร์ไม่เยอะนะครับเกมนี้ มาติสเตล คืนกลับมาบิสซูมาเอาละครับแหมจะไหลเข้ามาซิมอน จะได้ประตูตีไข่แตกหรือเปล่านี่ครับฟานเดอร์เวนมงมา โอ้ใหญ่กว่าได้เปรียบครับ บิสซูมา กาเลเกอร์คืนกลับมา อูนี้ค่อยๆคลองบอลนะครับห้านาทีสุดท้ายสเปอร์กำลังทำเซอร์ไพรส์ครับโอ้โหเปิดบ้านชนะอาร์เซนอลได้ ก็ของจริงไปรับชมกันอีกทีนึงนะครับ ก็ผลสกอร์ในเกมนี้ก็ไม่ได้มีผลต่อแมตช์จริงวันอาทิตย์นะครับเอ้าจังหวะมีชนกันนิดนึง สามารถไปเชียร์ทีมที่ตัวเองชอบกันได้ในวันอาทิตย์ครับสี่ทุ่มครึ่งครับ คลิปนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงครับ รัสซามาทางซูมิดี้ครับต่อเลยครับ นาทีสุดท้ายครับโอ้โหนี่ เหลือจะเชื่อว่าสกอร์ ซาก้า หมานะครับโยเคเรส โยเคเรสนี่มีโอกาสยิงเยอะสุดในทีมก็แล้วเปิดมาแล้วลูกนี้ก็ไม่ได้ลุ้นครับ แล้วสินทดให้สี่นาที แล้วเป็นสเปอร์ครับ ไหลมากาเลเกอร์ กาเลเกอร์นี่ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดครับมาแล้วครับซา เป็นกาเลเกอร์ครับไหลมาซาบิซิมอนกาเลเกอร์กาเลเกอร์หนึ่งสองหลอกสวยครับมาติสเตลคืนมากาเลเกอร์ชาบิซิมอน คลองบอลแล้วครับไม่ได้รีบอะไรครับบิซูมาปาดมาเป็นเตาพลิกแล้วยังไงคืนมา พลิกแล้วเตายิงเอ้า สามศูนย์ ไปเลยครับโอ้โห ก่อนหมดเวลาหนึ่งนาทีแล้วเป็นแฮตทริกของมาติสเตลครับ โอ้โหนี่ครับ โอกาสยิงสี่ครั้งในเกมนี้เป็นสามประตูแล้วเป็นหนึ่งแฮตทริกครับ โอ้นี่สกอร์เหลือเชื่อเลยสเปอร์
Done really well to get his head up
โอ้โหเล่นเหมือนไม่เอาเลยเลยครับอาร์เซนอลครับ
and then the finish is fairly simple in the end.
ดูครับ โอ้ยิงลอดขาครับโอ้โหลอดขาซาลิบาครับ ก็ รายาก็ไม่เห็นนะครับจังหวะแบบนี้ ก็ปล่อยให้ยิงจนได้นะครับโอ้โหนี่ครับมาเตสเตลฮีโร่ในเกมนี้เลย สามคะแนนแบบแฮตทริก สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสเปอร์ โอ้โหครึ่งแรกกับครึ่งหลังนี่ครับปัดวิหมดเวลาไปเลยครับสเปอร์เปิดบ้านถล่มอาร์เซนอลไป สามศูนย์ ครับ แฮตทริกครับมาเตสเตล man of the match ในเกมนี้ครับโอ้โหสุดยอดครับ ถือว่าเป็นสกอร์แมตช์จำลองที่เหลือเชื่อมากๆครับก็ไปดูเกมจริงกันได้วันอาทิตย์นี้ครับ
Through at will at times. The result was never much.
ลอนดอนดาร์บี้สเปอร์ทีมหนีตกชั้น กับอาร์เซนอลครับทีมลุ้นแชมป์ ครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอล ดีกว่าเยอะเลยครับ แต่ว่าเปิดมาครึ่งหลังนี่เหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ